สิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำพลาดทำให้ลงแป้งแล้วเป็นคราบสำหรับสาเหตุหลักๆของการที่ทำให้ลงแป้งแล้วเกิดคราบเนี่ยอย่างแรกเลยที่คนทำพลาดกันเยอะมากนะเรื่องนี้ก็คือการที่ลงแป้งไปตอนที่หน้ามันยังเปียกอยู่เช่นแบบสมมติบางทีคุณลงรองพื้นไป brush ครีมที่มันเป็นเนื้อครีมเป็น liquid อะไรเงี้ยแล้วหน้ามันยังเปียกๆอยู่เงี้ยค่ะแล้วคุณตบแป้งลงไปเลยปอกมันก็จะเป็นดวงแล้วมันก็จะไปยึดกับไอ้หน้าเราที่มันยังเปียกอยู่อะแล้วมันก็จะทำให้เป็นคราบสิ่งที่เราควรจะทำนะก็คือว่าพอเราลงพวกชนิดครีมทั้งหมดลงไปแล้วใช่ไหมเราต้องรอสักพักหนึ่งแป๊บหนึ่งอะประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีให้เครื่องสำอางที่มันเป็นชนิดน้ำมาเซ็ตตัวก่อนแล้วเราถึงไปค่อยลงแป้งนะคะพอคุณทำแบบนี้ปุ๊บหน้าคุณก็จะเป็นคราบน้อยลงมากๆเวลาที่ลงแป้งมันจะลงแป้งได้เนียนมากเพราะว่าด้วยความที่หน้ามันไม่ได้เปียกแล้วอะอย่างที่สองที่คนทำพลาดกันเยอะมากก็คือวิธีที่คุณลงนะคะปกติแล้วเวลาคุณลงแป้งฝุ่นแป้งพับแป้งอัดแข็งใช่ไหมมันก็จะมีแบบบางทีคุณจะได้รับแถมมามันก็จะเป็นพับที่อยู่ในตลับแล้วพอด้วยความที่แป้งมันกองอยู่ตรงนี้เยอะใช่ไหมแล้วคุณไม่ได้เกลี่ยแป้งที่บริเวณพับหรืออุปกรณ์ที่คุณลงอ่ะแล้วคุณก็ตบไปเลยพอด้วยความที่อุปกรณ์มันเล็กเราก็พยายามเกลี่ยมันใช่ไหมแล้วเราก็พยายามแบบลากลากปาดปาดให้มันเรียบแล้วพอเราทำอย่างนั้นปุ๊บอ่ะมันก็เลยเจอปัญหาของการที่หน้าเป็นคราบนะคะส่วนวิธีที่ถูกต้องนะเวลาที่เราลงใช่ไหมพอเรากดแป้งลงไปบนพับนะคะวันนี้โบมาใช้ Powder Puff Pro ของ SHAUN ZANDER Beauty นะคะเนี่ยเนื้อแป้งมันก็จะออกมาพอดีประมาณนี้นะคะทีนี้วันนี้ที่พงเลือกใช้อันนี้เพราะว่าด้วยความที่มันมีเน็ตข้างในแล้วก็ตัวล็อกนะคะมันก็เลยทำให้แป้งอ่ะมันไม่ออกมากองอยู่ตรงเนี้ยทำให้เราสามารถกะแป้งในปริมาณที่พอเหมาะมากขึ้นก่อนที่เราจะกดลงไปบนหน้าเนี่ยให้เราเกลี่ยแป้งก่อนอย่างนี้เพื่อให้เนื้อแป้งเนี่ยมันกระจายตัวอยู่บนพับอ่ะสม่ำเสมอเท่ากันแล้วเวลาที่คุณกดลงไปเนี่ยคุณจะสามารถลงแป้งได้ไม่เป็นด่างเป็นดวงไม่ต้องลากไม่ต้องถูทำให้หน้าคุณเนี่ยไม่เป็นคราบแล้วตัวอุปกรณ์เนี่ยมันจะช่วยได้มากเพราะว่ายิ่งอุปกรณ์มันใหญ่ใช่ไหมอ่านเหมือน Powder Puff Pro ของ SHAUN ZANDER Beauty เนี่ยมันใหญ่ปุ๊บพอคุณตบมันก็เลยกระจายตบแค่ไม่กี่ทีมันก็เรียบอันเนี้ยมันจะมีข้อดีของมันก็คือหัวมันแหลมแล้วตัวเนี้ยเวลาที่คุณลงแป้งอ่ะมันเลยทำให้คุณอ่ะสามารถที่จะลงเข้าไปในซอกได้ด้วยที่พับที่มันเป็นทรงแบบเนี้ยมันจะเข้าไม่ได้คุณเห็นปะ เข้าไม่ได้เพราะว่ามันกลมซึ่งพับตัวนี้มันจะมีขนชนิดพิเศษด้วยเป็นเขาเรียกว่า Supreme Long Hair Velvety นะคะมันเกลี่ยแป้งอะไรก็ไม่เป็นคราบเสร็จเรียบร้อยแล้วหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะใช้เหมือนกันเซตนี้นะเซตลงแป้งยังไงก็ไม่เป็นคราบ no patchy ให้กังวลนะคะเซตนี้ Make It Last Loose Setting Powder แล้วก็ Powder Puff Pro ของ SHAUN ZANDER Beauty เนี่ยกด message ด้านล่างได้เลยนะคะสินค้าทุกตัวของ SHAUN ZANDER Beauty สามารถลองได้สามสิบวันเลยใช้ไปเลยจากสินค้าจริงไม่ชอบสามารถขอคืนเงินได้เต็มจำนวนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ